มากเลยนะคะ เอ่อ ผู้คนเข้ามาก็เป็นล้านแล้วนะคะ ตั้งแต่เปิดไอ้เนี่ยมาเปิดไอ้ ให้ผู้คนเข้ามาเที่ยวเนี่ย เราก็กระเตื้อง ทำการฟื้นฟูตัวเอง แต่ตอนนี้เล่าอีกรอบนึงก็แล้วกัน โอ้โห โลกโซเชียลของเกาะพะงันทะเลาะกันน่าดูเลยนะคะ เรื่องเก็บค่าผ่าน ค่าผ่าน wristband นะคะ wristband ที่ติดแขนน่ะ เข้าไปว่าเราจะมาฟูมูนอ่ะ เขาจะเก็บ ราคาสองร้อยบาท คนไทยก็ต่อต้านกันเองนะคะ ส่วนเขาจะเก็บฝรั่ง คนที่ทำธุรกิจก็บอกว่า อุ้ยฝรั่งอ่ะ ไม่เป็นไร เราเก็บหลังอย่างเดียว เราไม่ได้เก็บคนไทย คนไทยไม่มาเที่ยวก็ไม่ได้ว่าอะไร <laughs> แต่พอณวันหนึ่งก็เรียกร้องให้เขามานะคะ มาเหอะ มาเหอะ มาเกาะพะงันอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แล้วบางทีคนไทยตั้งคำถามอ่ะ เหมือนเพราะว่าเขาไม่เคยมานะคะ เขาก็ไม่คิดว่าอยากจะมาเท่าไหร่นักหรอก เขาก็บอกว่าทำไมเหรอ มาเกาะพะงัน จะเช่ามอเตอร์ไซค์ก็ยังคิดห้าห้าพันค่าประกันเอาไว้อ่ะ บางธุรกิจนะคะ เขาไม่เลือกว่าจะเป็นฝรั่งหรือคนไทย เขาจะเก็บค่าประกันโดยเก็บแทนพาสปอร์ตเนาะ ถ้าคนไหนเอาพาสปอร์ตวางไว้ เขาจะเก็บแค่ค่าเช่ามอเตอร์ไซค์เท่านั้นนะคะ แล้วก็ถือพาสปอร์ตไว้ แล้วเวลาเราจะเอารถ เรารถมาคืนก็เอาพาสปอร์ตไปกับออกจากเกาะไปได้เลยเนาะ แต่ถ้าเราไม่อยากให้พาสปอร์ตไว้ ก็เอาเป็นเงินที่เขาเรียกมาว่าจะวางไว้สักห้าพันหรือเจ็ดพันหมื่นหนึ่งอะไรเงี้ย ถ้าเอาเงินมาวางหรือว่าเอา credit card วางไว้ให้เขาชาร์จนะ เผื่อความเสียหายเนาะ อันนี้มันก็เป็น หน้าที่ของผู้ประกอบการต้องอธิบายให้ผู้มาใช้บริการนะ ทุกที่เป็นแบบนั้นทั้งหมดเนาะ ไม่มีอะไรเป็นข้อยกเว้น บางทีเราเป็นนักเที่ยวที่เป็นอยู่กับความเป็นไทยๆ เขาก็ไม่ค่อยรู้ ไม่เข้าใจ เราก็อธิบายหน่อย แต่จริงนะ มาเกาะพะงัน คนไทยมาเที่ยวแล้วลำบากยากเย็นมากเลยค่ะ มันไกลนะครับ ถ้ามาแบบรีบๆเนี่ย วันสองวันนะไม่พอหรอก เสียดายค่า ค่าไอ้เครื่องบินกับค่าเดินทาง ค่าตั๋ว เพราะว่าถ้ามันมาจากบนฝั่งก็สองชั่วโมงครึ่งนะคะ ถ้ามารอเฟอร์รี่ที่ท่าเรือดอนสักเนาะ กับนั่งเรือ มาจากไอ้ บริษัทลมพญาที่มาลง ส่งคนขึ้นที่ชุมพร แล้วผ่านเกาะเต่ามาเกาะพะงันไปละเกาะสมุยนะคะ หรือถ้าลงที่เครื่องบินที่เกาะสมุย แล้วก็นั่งเรือมาเกาะพะงัน แล้วก็ต่อไปเกาะเต่านะคะ อันเนี้ยแล้วก็ไปขึ้นที่ชุมพรออกไปลงที่ถนนข้าวสาร อย่างนั้นก็ได้นะคะ มาเครื่องบินแล้วก็วนขึ้นรถ เอ่อบัสกลับ หรือมารถบัสแล้วไปขึ้นเครื่องบินกลับ <coughs> ตอนนี้ เครื่องบินจากสนามบินเกาะสมุยเนี่ยสะดวกที่สุดราคาตั๋วก็ไม่แพงนะไม่ได้โฆษณาไม่ได้ได้อะไรกับเขานะเพราะเราก็จ่ายราคาเดียวกันอยู่แล้ว สองพันกว่าบาท หนึ่งเที่ยวนะ ไปกลับสี่พัน นิดๆถ้าเราจะมาต่อมาเกาะพะงันก็ ซื้อตั๋วเลยจากที่เคาน์เตอร์พร้อมตั๋วเรือกับตั๋วรถแท็กซี่มาส่งหรือรถแบนนะ รถตู้อ่ะเขาจะมีรถตู้รับส่งเนาะ เราก็ซื้อมาเลยนะคะ แล้วเขาก็มาส่งถึงที่แล้วถ้าเราไม่ซื้อตั๋วเรือเราก็มาซื้อเอาที่เคาน์เตอร์หน้าเคาน์เตอร์รอเรือเที่ยวต่อไปนะ ก็จะเป๊ะเป๊ะพอดีไม่มีอะไรตกหล่นเลยไปทำให้มันตัวให้มันสะดวกเนาะการใช้ชีวิต ในรูปแบบของนักท่องเที่ยวนะคะการที่เราเปิดการท่องเที่ยวมันเป็นเหมือนหนังหลายม้วนมากเลยนะคะแต่ละคนวันนี้เล่าเรื่องคนมาพักแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาไปดูดกัญชามาแล้วเป็นยังไง แค่จับไมค์แล้วร้องเพลงทำไมปากสั่นเพราะเขา nervous มากเลยเพราะเขาดูดกัญชานะคะไม่ใช่บาลากูนะคะเขาดูดกัญชากัน เขาก็มาเล่าสู่ฟังตอนนี้ก็น่าจะหลอนอะไรอยู่ก็ไม่รู้แหละแล้วแต่เขาเลยเรื่องของเขา <laughs> เราไม่ใช่เรื่องของเราอันนั้นก็ปัญหาของเขา ถ้าไม่ใช่เรื่องของเราก็ไม่ต้องใส่ใจมากเดี๋ยวให้ความสะดวกให้ความปลอดภัยเขาไว้ดีนะคะ เพราะว่าทุกคนผู้คนเนี่ย เอ่อเขาจะอยู่ในใน การใช้ชีวิต หรือใช้